อย่างเด้น่ะเนาะ
มาแต่สวนเด้สวนมาแวะเบิ่งเพิ่นว่ามาทางสร้างก็มา
อ๋อโดยโดยอันนั้นที่ของแม่บ่
แม่น
อันนี้นะเฮาอันนี้เฮาซื้อน้ำเพิ่นแหละเฮาอยากมาทางสร้างได้เพิ่นเฮาสิให้คนมาเฝ้าเฮาสิเฮ็ดสวนหลอกเราเรื่อง
เออบ่บ่ปลูกเฮือนง่ายบ่
กะกะคันมาอันนี้ก็สิปลุกเลย
เออ
ว่าสิให้อ่าเฮาช่วยเหลือเพิ่นนั่นนะแม่แหละเพิ่นบ่มีหม้องอยู่เพิ่นคนทุกข์ยากและเพิ่นลำบากเฮาก็เลยอันว่า
เออ คนในบ้านนี่บ่
อ่าคนมาแต่พะลานแต่ว่าเรามาอยู่บ้านดงนาคำนี่หลายสิบปีแล้ว
เออ
คันว่าคันว่าเพิ่นนี่แหละเฮาก็เลยว่าสิยกที่ดินนี้ให้เพิ่นเลยยกให้เพิ่นฟรีๆเลยคันเพิ่นเฮ็ดได้หั้นนะ
อืมอืม
เฮาซื้ออันนี้นี่เฮาซื้อนำอ่าอ้ายเพิ่น เจ็ดหมื่น บาท
โอ้
ตอนนั้น เจ็ดหมื่น
กว้างๆเนาะ
ก็
กว้างๆ
ก็อ่าว่าง่ายๆก็คืออ่าอยากให้อาชีพเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเห็นว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากแล้วเพิ่นเลี้ยงลูกสองคนแม่เลี้ยงเดี่ยว
เออ เออ
อันนี้นี่ก็คือ
พี่น้องบ่
บ่แม่นพี่น้องกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องให้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอาการก็บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปฉีดยามาสองเข็มดีขึ้นหลายแน่พี่น้องเนาะไอจนเจ็บเบิดแล้วพี่น้องท้องนี่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอา <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนาะก่อนอื่นก่อนนี่ก็ลุงต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะพี่เนาะที่ เอฟ ซี หรือว่าอ่าพี่น้องหลายๆท่านพี่น้องเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจพี่น้องเนาะที่ลุงมาไปเมื่อวานนี่แหละอ่าคนเฮานี่ก็ถ้าร่างกายเฮาบ่เป็นหยังเฮาบ่บ่บ่รู้ว่าสิแกล้งป่วยแกล้งไข้ไปเพื่อหยังเนาะพี่เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจมาอ่าให้ความเมตตาเนาะพี่เนาะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็อ่าบอกมาเอ่อว่าลุงอ่าเว้าเสียงแข็งหรือว่าเสียงสูงเนาะพี่เนาะลุงก็ก็ย้อนว่าเฮาหนึ่งมาแหละพี่น้องลุงนี่มักความถูกต้องลุงพอมีศีลมีธรรมเนาะพี่เนาะลุงก็สิ่งใดที่มันบ่แม่นแหละมันมันมันเฮาบ่ได้กระทำแหละเฮามาถือว่าเฮาก็ต้องปกป้องตัวเองและเฮาก็ต้องอันนี้เนาะพี่เนาะแต่มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเอ้าพี่น้องเรื่องนั้นก็ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยข้างหลังนี่ก็คืออ่าโรงเรียนบ้านโพนศิลป์พี่น้องเนาะพอดีลุงกันอ่าทางอ้ายเพิ่นนัดลุงมาเจาะน้ำเจาะในเพิ่นโทรมาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องเนาะพอดีลุงก็สิมาเจาะน้ำอ่าที่ดินดอนตอนหญ้าของลุงนี่แหละพี่น้องที่สิให้เอื้อยเพ็ญมาอยู่หั่นแหละเนาะพี่เนาะอ่าตอนแรกลุงก็อ่าสิเจาะด้วยตัวเองแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ อ่าโทรมาถามว่าเงินอันเจาะน้ำนี่เป็นเงินไผอ่าลุงก็บอกว่าเงินลุงเองเนาะพี่เนาะ แล้วเอื้อยเพิ่นรู้ต้นเพิ่นก็มีความเมตตาเพิ่นก็ อ่ากรุณาอ่ามาเป็นเจ้าภาพเจาะให้เนาะพี่เนาะจังได๋ก็ กราบขอบคุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ เอ้าพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นโทรมาหลายสายเลยนี่แหละพี่น้องลุงจะให้เอื้อยเพ็ญเรามาอยู่นี่เพราะหยังพี่น้องเนาะข้างหลังนี่มีแต่อนุบาลฮอดมัธยม ปลายพี่น้องเนาะ อ่าหรือว่ามศพลศิลป์พี่น้องเนาะมศพลศิลป์นี่แหละพี่น้องครับก็ อ่าพี่น้อง ที่ว่าอยากให้เอื้อยเพ็ญขึ้นกำลัง ตามเชียร์ตามรุ่นอยู่กะเป็นกำลังใจให้ต่อไปเนี่ยพี่น้องเนาะเจตนาก็คือ อยากให้เอื้อยเรา มีชีวิตที่ดีขึ้น ลุงก็เชื่อว่าพี่น้องก็สิคิดคือกันเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่าเอื้อยเพ็ญนี่กับพี่น้องฮู้จักกันกับเอื้อยเพ็ญมาหลายต่อหลายปีแล้วว่าง่ายๆซะ อ่ะอย่างที่หลายก็ต้องสองปีขึ้นแหละลุงว่า แต่ ก็บ่เห็นเอื้อยเล่ายังไปฮอดไสคือหมู่คือพวกนะพี่น้อง กับผู้ใหญ่ใจดีหลายต่อหลายท่านเพิ่นก็ดึงคน ทุกคนยากหลุดพ้นก็หลายคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าเคสนี้ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า พี่น้อง เอฟ ซี อยากให้เอื้อยเพ็ญเป็นคน อ่ามีที่อยู่ที่เช่ามีที่พักที่อาศัยเป็นหลังเป็นเหมาะเนาะพี่เนาะ ซอยกันพี่น้องเนาะ ซอยกันคนละเล็กละน้อยให้กำลังแรงใจกันก็ถือว่าซอยกันแล้วพี่น้องเนาะคะแนนมา อ่าอย่าบั่นทอนจิตใจกันอย่าว่าอ่าอย่า อ่าว่าให้โดยที่แบบว่าเฮาบ่ฮู้ ความเป็นมาเนาะพี่น้องเนาะก็คือลุงนั่นแหละ <coughs> ไอหลาย <coughs> ไอหลายก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันมันเจ็บเนาะเฮาเฮา <coughs> บางเทื่อก็ต้องกั้นเอา เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ส่งคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจมาติมาเตือนเนาะจังได๋ก็ลุงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆไปพี่น้องไปยันอ้ายเพิ่นถ่าเพิ่นรอปะ อ่าเพิ่นก็ถ่าแต่เช้าพุ่นนี่แหละพี่น้องเนาะมาเปิดคลิป ลุงก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าโรงอ่าหน้าโรงเรียนโพนศิลป์พี่น้องเนาะอยู่พุ่นก็เป็นอ่าเปิดเป็นอ่า อนุบาลพี่น้องอยู่ทางนี้ก็เป็นโรงเรียนม อ่า ก็ อยู่นี่ครบสุดพี่น้องเนาะคันว่านี่ อ่าในเขตบริเวณนี้ก็มาเรียนอยู่นี่ก็ลุงก็สิพาไอ้เพิ่นมาอันนี้แต่ว่าลุงสิอันว่าไปถามอ้ายเพิ่นก่อนว่าอ่าอยากเอาหยังแน่เนาะพี่เนาะโอเคไปพี่น้องไป นั่นเลยพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็อ่าทาง อ้ายเพิ่นอ่าบ่รู้ว่าเพิ่น รื้อแล้วหรือยังเนาะพี่เนาะยังบ่ทันได้รื้อหรือว่าแนวใดหั้นน่ะ อ่าเพิ่นก็มาท่าแล้วพี่น้องเนาะ คือเอ่อบ่รู้ว่ามีไผมานำแน่นั่นน่ะ โดย โอเคเนาะพี่เนาะ อ๋ออ้ายเรามา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นมาฮอด แต่เช้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่เราขูบกระบุงกระตามาแต่ทางใดเด้เด้อเนาะไปพี่น้องไปลกไปบอกไปจาน้ำเพิ่นก่อนเนาะพี่เนาะ พุ่น มาอ้ายแล้วก็ อ่ามากันสองคนบ่เจ้า โดย อ่าตัวสบายดีเด้อโดยพุ่นทางนั้นมาขายหยังเด้นั่นเนาะ
สบายดี มาแต่สวนเด้สวนมาแวะเบิ่งเพิ่นว่ามาทางสร้างก็มา
อ๋อโดยโดยอันนั้นที่ของแม่บ่
แม่น
อันนี้เนี่ยเฮาอันนี้เฮาซื้อน้ำเพิ่นแหละเฮาอยากมาทางสร้างได้เพิ่นเฮาสิให้คน มาเฝ้าเฮาสิเฮ็ดสวนหลอกเราเรื่อง
เออบ่บ่ปลูกเฮือนง่ายบ่
กะกะคันมาอันนี้ก็สิปลุกเลย
เออ
ว่าสิให้อ่าเฮาช่วยเหลือเพิ่นหั้นนะแม่แล้วเพิ่นบ่มีหม้องอยู่เพิ่นคนทุกข์ยากและเพิ่นลำบาก
เออ
เฮาก็เลยอันว่า
คนในบ้านนี่บ่
อ่าคน มาแต่พะลานแต่ว่าเรามาอยู่บ้านดงนาคำนี่หลายสิบปีแล้ว
เออ
คันว่าคันว่าเพิ่นนี่แหละเฮาก็เลยว่าสิยกที่ดินนี้ให้เพิ่นเลยยกให้เพิ่นฟรีๆเลยคันเพิ่นเฮ็ดได้หั้นนะ
อืมอืม
เฮาซื้ออันนี้นี่เฮาซื้อนำอ่าอ้ายเพิ่น เจ็ดหมื่น บาท
โอ้
ตอนนั้น เจ็ดหมื่น
กว้างๆเนาะ
ก็
กว้างๆ
ก็อ่าว่าง่ายๆก็คืออ่าอยากให้อาชีพเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเห็นว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากแล้วเพิ่นเลี้ยงลูกสองคนแม่เลี้ยงเดี่ยว
เออ เออ
อันนี้นี่ก็คือ
พี่น้องบ่
บ่แม่นพี่น้องซอยเหลือ
เออ
แล้วช่วยเหลือ
เดือเดือคนทุกข์ยาก
โดยเฮาเฮ็ด แม่นผู้ทุกข์ยากแล้วว่าง่ายก็คือ
โอ้ยจะมาจบมาดี
อืม
โดยอ่ะแม่อะ
อืมโอ้ยขอบมุกขอบใจได้เด้อลูกเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
โดยอันทางแม่อะแม่อะ
ร่ำให้รวย
มามาแต่ทางไหนอันแม่นหยังอันในในกระเป๋านั่นน่ะ
โอ้ยไม่เพิ่น
พื้น พื้น
พื้นอ๋อ
นี่เด้อัน
อันนี้อันนี้อันมันอันมาที่อันเลินแม่อยู่หม้องไหนที่ดินแม่
ย่าน
เด้มีสังกะสีนี่นี่
อ๋อนั่นเนาะ
ย่านเพื่อง
โดยว่าง่ายๆก็คือ อ่าฝั่งนั้นนี่อ่า เฮ็ดหางเพื่อง
โดย
หรือว่าเนี่ย
เฮ็ดฐานเพื่องเลี้ยงงัว
มื้อ มื้อใดสิได้ย้ายออกมาอ่า อยู่ทางนี้แน่สิได้มามีหมู่มีพวกนำเขาแน่นี่
อยากออกมาหั้นแหละจังว่ามาถามเบิ่งนี่มันบ่มีไผฮอดอยากมาอยากมาปลุกอยู่นี้พอได้อยู่
อ๋อเพราะว่านางอ้ายเราบอกว่าเราสินิ่งเข้ามาอยู่อีกสองต้นหั้นนะ
โดย
สองต้นแล้วบ่รู้บางเทื่อคันว่า เฮามาอยู่แล้วเฮาก็อยากให้พี่น้องมาอยู่นำกันหลายๆคนแน่
โดยนั่นแหละจังว่า
บางเทื่อแล้วเฮาก็สิไปขอใบโยกย้ายแต่พุ่นแล้วมาขอเขาพ้นสินนี่ก็สิได้อยู่แล้วมั้งเฮาว่าเนาะ
ได้เป็นหยัง
ได้ได้สิยาก
อ่า
ได้ได้
เพียงโดยโดย
โดยเพราะว่าบางเทื่อแล้วเฮาก็อยากให้มัน อ่าอ่า จังไดนะแบบว่า อยากให้เอื้อยเพิ่นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเพิ่นลำบากมาเลี้ยงลูก ลูกคนหนึ่งสิบสามลูกคนหนึ่งแปดปีเลี้ยงมาแต่แดงๆเนี่ยบ่มีบ่มีผัวเลี้ยงซอยบ่มีไผเลี้ยงซอยแบบว่าเราเลี้ยงด้วยลำแข้งเราหั้นนะ
เออ อือหือ
แล้วเห็นแหละ เราก็คล้ายๆว่าเราก็คนสติบ่ค่อยดีปานใดหั้นแหละ
อืม
ว่าง่ายก็ก็ก็ถามว่าดีบ่แต่ว่าว่าบ่ดีก็คือดีหั้นนะว่าง่ายๆซะแต่ว่าเป็นคนที่ปกป้องตัวเอง
เออ
ว่าง่ายๆว่าคัน อ่าคันเฮาเข้าหาแล้วดีแล้วก็ดีนำสินะว่าง่ายๆก็คือแบบ
โดย
แล้วเฮาสิเฮ็ด อ่าสวนแล้วเฮาก็สิ
อืม
อ่า มีหลายอย่างอยู่สิ่งที่สิเฮ็ดแต่จักสิเฮ็ดได้ส่ำใดก็ให้เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วก็สิ
สองคนกับลูกบ่
อ่า สามคน
โอ้
ตาม
แม่
ผัว
โอ้
แม่แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกชายสองคน
เออใหญ่เบิดแล้วเนาะ
โดย โดย อ้ายมาสองคนบ่เจ้าเอ้า อ่าเครื่องดื่มจังน้อยเฮาสิไปซื้อกับข้าวมาอันกินหยังแน่มักหยังแน่แบบพิเศษพิเศษปิ้งไก่ปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งเป็ดปิ้ง แล้วแต่เนาะ
เออเพิ่นสิดึงไผ่เข้ามานี่อีกเนาะ
โดยเฮาเฮาเฮาในอนาคตนั่นแหละเฮาหาเงินก่อน เฮาหาเงินแหละคันว่านั่นแหละเฮาก็สิต่อเข้ามา
เออก็ได้บ้านบ้านจัดสรรเพิ่นดึงมาหาฮอดอยู่บ่แม่นบ่
โดยเพิ่นว่าเสาไผ่น่ะเพิ่นสิดึงมาอีกสองต้น
เออ
เพิ่นสิดึงมาสุดแต่นี้แต่พุ่นน่ะคันว่าไผอยากได้ทั้งพุ่นน่ะ คือ ซื้อเข้าไปเองบ่ง่ายคือแบบว่าอ่าอ่าอ่าแม่อยากได้แม่ก็ซื้อเสาเข้าไปจังซี่นะ
อ๋อ
หรือว่านี่แต่ว่าทางนั้นเพิ่นบ่เดินให้แต่ทางนี้เพิ่นเดินให้อยู่เว้าอ้ายเราเว้าอยู่ตอนน้องอ่าตอนลูกสิซื้อหั่น
อ๋อ โอ้
โดย
เอาอันนั้นก็เรียกว่าดินเพิ่นทางฮอดนี้เนาะ
แม่นดินเพิ่นหมดแต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นสิเดินไฟมาแต่ฮอดแต่นี้อ่าเสาชุดเนี่ย
โอ้ ใครอยากได้นี่มาต่อเอาอยู่นี้
มาเอาต่ออยู่นี่นิ่งเข้าไป
เออ
จังซี่นะ
ก็สิเบิดหลายใช่บ่เนาะ
ก็บ่หลายแม่บ่หลายหรอกมันบ่อ่าค่าไฟค่าฟืนค่าไฟมันก็ลูกก็บ่มันมันอาจจะแพงปานใดหรอก
เออ
บ่เนื้อบาปก็แรงแล้ววะที่ดินดอนตอนใหญ่ก็มีหลายอยู่งัวควายก็เลี้ยงก็ขาย
นั่นแหละ
ใส่ไฟเข้าไป
นั่นแหละจะมายังรอถ่าอยู่อยากออกมาอยู่นี่แหละมาอยู่ในบ้านมันก็ร้อนก็อ้าวแน่ออกมาเรียก
โดย โดยเพราะว่าหนึ่งมาเฮาก็อยากอยากมาแหละเฮาสิเฮาสิเจาะน้ำเจาะในเพิ่นก่อนแล้วก็สิให้เพิ่นปลูกผักปลูกพืชไปก่อนหั้นนะแล้วก็
อืม เออมันก็งามมาแล้วแต่ขาย
โดย คันว่าคันว่าเพิ่นอยู่นี่คันขายปลูกเราเรื่องต้องได้ขายดีอยู่แล้วเฮาว่าเนาะแม่เนาะ
ได้ขายดอกเราเฮืองน่ะได้ขาย
โดย
ไปขอมุกขอบใจหลายๆบัดนี้มาถามเบิ่ง
โดยเจ้าสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
เกี่ยวหญ้าอยู่แถวนี่ย่านเพิ่นให้คันฮู้จักว่าเฒ่าแก่ดีๆได้นี่โอ้ยเฮงเอาเบิดนี่แหละ
โอ้ยเฮาก็บ่แม่นเฒ่าแม่นแก่ได้แม่เว้ย
โย
เฮากับคนบ่ได้ร่ำได้รวยบ่ได้หั่งได้มีหรอกแต่ว่าเว้าถึงว่าเฮาก็แค่ว่าเห็นเพิ่นลำบากเห็นเพิ่นทุกข์ยากแล้วเฮาก็ได้
เมื่อกี้เอาหญ้าเข้าไปให้มันกินผัดแนมคนอยู่ย่านก็เจ้าว่าว่าหาลักเข้าสวนเพิ่น
โดยอันนี้ก็คืออ่าอ่า ซื้อตั้งแต่อันนี้แต่ว่าใบตาดินน่ะคือเพิ่นบ่ทันได้ออกแต่มีแต่ใบซื้อขายนะเพราะว่าใบตาดินนั่น
เอออันนี้ได้
อ่าเพราะว่า อ่าทางอ้ายเพิ่นกำลังอ่าใบตาดินที่ใบขอบทองน่ะมันเพิ่นผลิต บ่ทันว่าซั่นว่าแต่คุยกับอ้ายเราอยู่มาเจาะน้ำเจาะในได้เลยแล้วว่า
เออ เอองามอีได้ดินนี่บัดกว้างๆซ้ำ
โดยแต่มันก็บ่แม่นของเฮาผู้เดียวดอก <laughs> บ่แม่นของเฮาผู้เดียวเฮาก็บ่มีปัญญาซื้อปานนั้นโดยเจ้าเจ้าเอ้าพี่น้องเอ้ยโดยอ้ายสบายดีเด้อ อ่า ซื้อ เอ็ม ร้อย ซื้อกาแฟมา อ่ากระทิงแดงอันว่า อาที่ดินของน้องนี่ว่าน้องว่าสิอ่าให้เพิ่นประมาณส่ำนี้นะอ้ายแล้วบัดทีนี้แล้ว อ่าทางนี้น่ะน้องสิบ่ให้เพิ่น อ่าว่าฉันเช็ดหน้าบ้านทางนี้แหละยันว่ามันเข้ายากเพราะว่าลูกเพิ่นมีสองคนนะเพื่อในอนาคตและน้องเพิ่นอยากปลูกสองหลัง และอ้ายว่าควรว่าสิเจาะน้ำหม้องใดเพราะว่าเฮาอยากเอาหันหน้าไปฝั่งนั้นทั้งสองหลังหั้นนะ โดยอ้ายอ้ายอ้ายมาทางนี้น้ำน้องแหน่อันไปไปทางนั้น เพราะว่า คือน้องอยากให้เฮ็ดทางนี้น่ะมันเป็นหน้าทางสินะ คันเฮ็ดหน้าทางทางนี้นี่มันสิมันก็สิบ่กว้างปานใดแม่นบ่ล่ะมันก็สิบ่ได้สองหลังนะคันทางนี้นี่คือแบบว่า ดินน้องมันยาวฮอดพุ่นน่ะเฮายาวฮอดชุดแดนพุ่นแล้วบัดนี้แหละ เพื่อในอนาคตเพื่อน้องเพิ่นสร้างครอบครัวทั้งสองคนแล้ว คันเพิ่นอยากมาอยู่นำกันเลยให้มันปลุกได้สองหลังเห็นนะอันอันหม้องนี้นะ เฮาน่ะสิเจาะน้ำหม้องใดเนาะน้องว่านะ
เราล่วงยาวไปทางนี้เนาะ
โดยแบบว่ามันลวงยาวมาทางนี้แหละว่าง่ายก็อยากให้เพิ่นหันหน้ามาทางนี้ทั้งสองคนเลย
เด้อ
แบบว่าอ่าสมมุติว่าเพิ่นสร้าง บ้านเฮือนซานนั่นแหละ มาที่นี่ตอนนี้น่ะคือแบบเอาปัจจุบันนี้ก่อนน่ะคืออ้ายเป็นสายเจาะอยู่แล้วแบบว่าเป็นอันนี้แล้วแบบ
เด้อ
เฮาสิควรสิเจาะหม้องใดเจ้าวะ
<coughs> บัดบัดข้ามคนนี้เป็นของ ของไผจ้ะ
ของเขาเจ้า
ของจะเออ
โดย
ต้องเจาะไปทางพุ่นแล้วเนาะ
โดยเจาะไปทางนั้นเนาะเฮาว่าเนาะ
ทางนี้เอาเป็นหน้าหน้าหน้าบ้านเนาะ
โดยทางนี้มันหน้าบ้านเนาะเพราะว่าอ่า
เออ
ให้เจาะครึ่งกึ่งกลางก็ได้น้องว่าเนาะ
เด้อเด้อ
เจาะกึ่งกลางแต่ว่าให้มันเป็นอะไรนี่อ่าเดี๋ยวน้องสิเข้าไปนำอันพอ
โอ้ให้ให้เพิ่นใส่นำกันบ่ ให้เพิ่นใส่น้ำนำกันบ่
อ่า อ้ายน้องเพิ่นน่ะบ่
แม่
เพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนี้นะให้เพิ่นใช้นำกันเพราะเพิ่นยังยังคนหนึ่งแปดปีคนหนึ่งสิบ สิบสามปี
เด้อเด้อเด้อ
เอ่อโอ้แม่นคนหนึ่งสิบปีคนหนึ่งสิบสามปีห่างกันสามปี และ
แต่ว่ายามน้ำได้อยู่พุ่นแน่เนาะ
ยามน้ำอยู่ไสอ้าย
นี่ว่าไง
เออ
เขาเขาแห้ง
โดยโดย เอา
ได้อยู่อยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าอยู่
อ๋อ
ก็บ่เหมาะสม
โดย อ๋อ โดยคันคันอยู่หม่องนี้น่ะได้อยู่ติ อ่า ยับมาอีกบ่มีบ่อ้าย
ยามมันสายน้ำมันก็
อ๋อมันสายน้ำแถวนี้เออเออมันอยู่หม่องนี้เนาะ
แม่น
อยู่หม่องนี้
แต่ว่าจะเอาข้างหลังพุ่นก็ก็ก็ได้
ก็ได้เนาะอ้ายไปยามเมืองพุ่นพ่ออยู่บ่เจ้า
มันเพราะว่าซ้ายมันไปแบบ
อ๋อโดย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  อ่าเพราะว่าเพิ่น ต้อง ยามก่อนพี่น้องเนาะเบิ่งลุงหาทางเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ หัวนะมักจับโอ้ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาพี่ก่อนบาดที่นี่สิโตนเข้ามาทางนี้แล้วบาดที่นี่นะ นี่แหละมองใดก็อ้ายมองใดอันว่าอันนี้นะ
นี่สิเป็นเป็นแดนกันเนาะเนาะ
โดยน้องเช็ดแดนกั้น
พอพอเพียงนี้บ่
พี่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 นี่มันมีลักลักหัวอยู่มันมีอัน อ่าอันนี้อยู่มันมี อ่าอยู่ใส่ได้เนาะ มันมีอยู่หน้าลักแดนมันลักมันอยู่
อืมพอคิดบ่
ข้างในล่ะ นี่เด้นี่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  ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ฮอตนี่ นี่
เป็นย้อนมาทางนี้เนาะ
โดย เจาะทางหลังก็ได้นะคันนี้ว่ามันอ่าให้มันอันนี้กับแดนเพิ่น อันนี้คืออ่านี่แหละ โดย พอดีมันสิเสียงเข้าไปทางนั้นแน่ได้
เด้อ เด้อได้อยู่
มันสิอยู่ที่เพิ่นได้อ้ายตัวนั้นน้องบ่ยังมันอยู่ที่เพิ่น โดย อ่า เฮาก็ยับเข้ามาอีกหน่อยนึงก็ได้ เพราะว่าอ่ะไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งเสาตัวนั้นก่อนอ้ายว่าอ้ายว่าประมาณมันมันประมาณไหนนะเพราะว่าแดนน้องนะโดย
อยู่
วิทย์บ่
หลักอยู่นี่เนาะ
ใส่ลักตัวนี้ใส่ลักตัวนี้เจ้า
อ๋อ
มันสิเสียงมาสินะ
เจ้านี่นะครับ
โดย ก็สิมาประมาณนี้ให้เฮาให้เฮายับกับว่าทีเฮาหน่อยนึงสินี้นะ โดยเพราะว่ายันมัน เวลาอ่า อันนี้มาเลยยันมันยากนะว่าเทื่อเจาะโอ้ยคือมันเจาะแบบนี้นี่นะน้องว่าเจาะนี่นี่มีบ่มองตีได้นี่
มีอยู่โอ้ย
มีเนาะ
เด้อ
คันมีก็เอามองนี่แหละอ้ายประมาณนี้เลยเพราะว่า คันสมมุติว่าน้องเพิ่นสร้างหันหน้าเข้ากันก็คือน้ำมันอยู่หม่องกลางพอดี
เด้อเด้อ
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้เนาะ เอานี่เนาะอ้ายแล้วก็อันว่า อ่าเบอร์โทรน้ำนั่นทางหัวหน้าเพิ่นมีเบอร์บ่
มันเคยใส่บริการเพิ่นอยู่แต่ก่อนเพิ่นก็น่าสิมี
อ๋อมองไงก็คือเพิ่นเคยเคยใส่อันว่าให้พ่อเพิ่นแก่มาให้อยู่เนาะ
แม่นนั่นแหละ
โดยโดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยอันว่าเดี๋ยวสิโทรไปบอกอ้ายแล้วก่อนว่าอ่าให้ เพิ่นแก้น้ำมาให้ แล้ว เดี๋ยวน้องสิแล่นออกไปอ่าซื้อกับข้าวก่อน
เด้อ
แล่นออกไปซื้อกับข้าวอะไรก็อันว่า ซื้อแนวกิน
ฮะ
หัวนี่เอาเข้าบางพี่ก็ได้มั้ง เอาเข้านี่แหละเอาน้องมาเอาเข้านี่แหละเข้านี่มันง่ายดีมันเข้านี่แหละแม่นแวะเข้ามารถเข้านี่แหละเจ้า
มาตัดอันนี้ได้บ่นี่
โดยเอาเข้าบางหน้ารถน้องนี่ตัดตัดอะไรก็คนออกเลยเพราะว่าน้องสิแล่นออกไป อ่า ซื้อกับข้าวกับน้ำอะไรก็ซื้อกันว่าอันนี้เดี๋ยว อ่าไอ้ไอ้เรายกน้ำลงก่อนไอ้เนาะ อ่าไอ้อันว่าเอาน้ำลงมาไว้กินนะเจ้าจะอ่าสองสามแพ็คฮะเพราะน้องซื้อน้ำมาว่าสิไปถวายวัด พอดีลุงซื้อน้ำมาไปถวายวัดพี่น้องเพราะว่าได้ยินว่าอ่าเห็นทั้งสองสบุญเนาะพี่น้องเนาะอ่าทาง บ้านในรถในแอร์เพิ่น ย่าเพิ่นเสียว่าซั่นว่า โดย เอาไว้เพื่อรถเพื่อมันฮ้อนมันอันนี้แหละ
สามเนาะ
โดยสามเลยสามเลย ว่ายันว่ากินข้าวกินน้ำเพื่อมานั่งกินข้าวกินน้ำยันมันฮ้อนมันเอ้าได้ โดย ฮะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ้ายเพิ่นมาถ่าแต่เช้าพุ่นได้นี่เนาะ <laughs> ผู้หนึ่งหาตื่นนอนพี่น้องบ่ค่อยบ่ค่อยสบาย <coughs> หาตื่นนอนอันว่าเสียงก็แหบๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอซักยาเบิดสองเข็มจังดีขึ้นมาหน่อยนึง เอ้า อ่า ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินยาก็บ่ทันได้กินลุงก็ได้ เพราะว่า นี่ อ้ายเพิ่นกำลังยามน้ำอยู่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะมองนี่เนาะ
ได้ได้
เอาเอาเอามองนี่ก็ได้ดอกเพราะว่ามันมัน มันอาจจะใช่ปัญหาดอกน้องว่าเพราะว่าไอ้เอื้อยกับน้องเพิ่นยังน้อยอยู่ให้เอา
เออ
อันนี้ก่อน อ่า
ที่ข้างนี้ก็ได้เรือนหลังหนึ่ง
โดย
ข้างนี้ก็สองพอดี
โดย
<laughs> น้ำอยู่ทางกลาง
โดยเพราะว่า มันยาวเลยเนาะอ้ายเนาะจะว่าบ่ยาวอีหลีเนาะ
<laughs> ยาวอยู่
โดยยาวพี่น้องทางหน้าอันนี้ลุงสิไปเฮ็ดหน้าทางเลย
ได้อยู่ดอกสองสามหลังครับ
โดยอ่าเฮือนนี่สองสามหลังสามหลังพุ่นนะคันปลูกติดกันเนาะ
<laughs> แม่น
สามหลังพุ่นนะคันปลูกติดกันพี่น้องคือว่าอันนี้นี่คือ
พอดีอยู่เนาะ
โดยตอนแรกอันเฮาตั้งใจว่าสิซื้อไว้ให้ลูกสาวเฮานี่นะ
อ๋อ
แล้วบัดนี้เฮาไปซอยเพิ่นแล้วเฮาเห็นเพิ่นลำบากเห็นเพิ่นทุกข์
โดย
แล้วว่าที่ดินอยู่บ้านโคกใหญ่ก็พออยู่อยู่แล้วนะแต่ดินหม้องนี้ก็จักเฮาสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง ก็เลยให้เพิ่นมาอยู่ก่อนคันเพิ่นมาอยู่เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงเพิ่นเฮ็ด อ่า ได้อยู่ได้ก็สิยกให้เพิ่นสิโอนให้น้องอีหล่าเพิ่นอีกมีลูกสาวเพิ่นคนกกนะ
อ๋อ
อ่าก็สิโอนให้น้องเพิ่นเพื่อเพิ่นให้เพิ่นชีวิตเพิ่นดีขึ้นให้ให้เพิ่นบ่อายหมู่อายพวกแน่หั้นนะแบบว่า
โดยโดย
เฮาก็เจตนาอ่าอยากซอยทั้งๆที่เจ้าของก็บ่ได้ร่ำได้รวยหรอกพออยู่พอกินนี่แหละ แต่ว่ามันเฮ็ดได้คนที่มันลำบากกว่าเฮากับมันลำบากแฮงหน่อยเนาะ
โดย
อ่า
ดีดีแล้ว
ปลา
ใช่
โดยปลาก็กินได้กินได้อยู่บ่ปิ้งปลาปิ้งหยังกินได้เนาะ
ได้ได้เบิด
โดยได้เบิดพี่น้องเดี๋ยวลุงสิแล่นออกไปซื้อมาให้อ้ายเรายันว่ากินข้าวเช้ายังไง กินข้าวเช้าแล้วโอ้ทางอ่าอ้ายเพิ่นกินแล้วพี่น้องแต่ลุงยังบ่ทันได้กินยาก็บ่ทันได้กินอยู่ปวดหัวตึบๆอยู่เดี๋ยวนี้ อ่าบ่สบายน้องก็ได้
อ๋อ
อ่า <coughs> เสียงแหบๆแน่ บ่ว่า อ่าได้ยินว่าอ้ายถ่ากัน ตื่นนอนมาก็อาบน้ำก็ ยิงมาเลยได้นี่เหยียบมาจะว่าเพราะว่าอ่าย่านเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ทางตู่บ่จัน คันเฮ็ดดีๆนี่ก็น้องว่าสิ เฮ็ดหัวมาฝั่งนี้เฮ็ดหัวมาเฮ็ดกั้นหัวให้เราแล้วก็สิให้เราปลูกดอกเราเรือง
โดยโดย
ปลูกเราเรืองส่งขายอยู่บ้านธาตุอีห้างนี่นะ
โดย
ก็สิเอาหนูแน่หนูนามา ให้เพิ่นเลี้ยง
อืม
เลี้ยงหนูเลี้ยงหนูพันธุ์ขายส่งขายในสวรรณเขตเฮานี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าในอนาคตแต่ว่าคันเพิ่นเพิ่น อันนี้ก็ ก็บอกง่ายก็เราบ่มีหัวคิดปัญญาเฮาก็ต้องสอนเนาะนำสิเนาะอ้ายเนาะเจ้าว่าบ่ซั่นน่ะ
โดยโดย
บางเทื่อเฮาสิให้แต่ที่อยู่กับมาอยู่กับเวิร์กก็ว่างก็สิเฮ็ดหยังกินแม่นบ่เนาะ
แม่นคันว่าปลูกผักปลูกหญ้ามันก็มันก็จุนเจือครอบครัวได้อยู่เนาะมันมันหลายอยู่
โดยได้ โดยแล้วก็ที่ดินมันว่างเปล่ามันหลายแหละเฮาอ่าซื้อไก่ซื้อหยังมาให้เราเลี้ยงจังซี่นะแบบว่าอ่าเพราะว่ามันบ่ได้ไปกวนรบพืช สวนครัวคนเด้เพราะว่ามันบ่ได้มีไผอยู่นี่นะ
โดยโดย
เฮาก็ซื้อมาให้เราเลี้ยงเราหยังก็น้องก็ อ่า สิ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อโคกสีข้าวน้อยให้แล้วน้องสิสีแล้วเอาข้าวปลายข้าวหยังมาให้เรา
โดยโดย
เกลือพอได้ช่วยเราจุนเจือเฮ็ดให้รู้ตนรู้ตนชาติเพิ่น ว่าง่ายก็ เอื้อยแล้วก็ถ้าเบิ่งเดี๋ยวน้องพามาเบิ่งมาเต็มบางเทื่อก็คือบ่เต็มสินะ
เพิ่นสิมามื้อนี้นี่บ่
แม่นไปสิมามื้อนี้มาเห็นเอื้อยแล้วพามาเบิ่งนะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งที่นี่แหละ
โดยโดย
เพราะว่ามันมีหลายต่อหลายคนผู้ใหญ่เพิ่นอยากดึงเราขึ้นมาจากหันเราบ่ยอมขึ้นมาเพราะว่า เอื้อยเราก็เว้าเรื่องถึงว่าเราเราเป็นคนเว้าง่ายเป็นคนอยู่ทางพะลานแหละแล้วมาอยู่ดงนาคำนี่บ่มีใบใบสำมะโนครัวบ่มีหยังว่าง่ายเป็นคนเถื่อนน่ะนะว่าง่ายๆ
อืม
แล้วอยู่หั่นน่ะมีนายบ้านเพิ่นคุ้มครองเราว่าว่าเพิ่นรู้จักฮักแพงกันน่ะยันมาอยู่ทางอื่นน่ะเรายันบ่มีความปลอดภัยเราก็เลยบ่อยากไปไส
เออเด้อ
วันนี้เนี่ยน้องก็เลยว่าด้วยความแบบว่านี่เดี๋ยวน้องสิตามหาบ้านเกิดแล้วพุ่นอยู่พุ่นแหละไปถามมาแล้วเป็นลูกไผหลานไผ
อืม
เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดสำมะโนครัวเฮ็ดโยกย้ายออกมาพี่แล้วสิเอามาขอเข้าพ้นสินนี้
เด้อเด้อ
แล้วสิให้มาเรามาอยู่นี้อะนะก็เลยแบบว่าจักเฮาสิซอยได้ส่ำใดหั่นแหละอ้ายเว้าง่ายซะก็ก็เจตนาก็คือเฮาเฮาก็อยากซอยหั่นแหละ
เด้อ
เนาะเอาโอเคซะอ้ายเดี๋ยวน้องไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็ได้ซะเด้อโดยสบายดีเด้ออ่าเจาะหม้องนี้หน่อยเนาะแต่ว่าอย่าให้มันกินที่เพิ่นหลายเด้ออ้ายเด้อกะเบิ่งว่าไอ้ไอ้กะเบิ่งในตาว่าอันนี้
เดี๋ยวที่เฮาก็บ่กินเนาะเนาะ
โดยโดยโดยเจ้าอ่ะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่าลุงก็มาหาทางสร้างเจาะน้ำพี่น้องเนาะมาอู่มาคุยกันก่อนให้เพิ่นกระถาเอ้าโอเคพี่น้องมาเมื่อกี้แม่เราว่าเราอยากย้ายมาอยู่น้ำกันอยู่ฮะพี่เพ่นก็เริ่มสิมีหมู่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ขันมาอยู่นี่เนาะเอ้านำกาแฟก่อนเด้อบ่าวเด้ออ้ายเอ้ยอ่าจัดการกาแฟกาแฟก่อนให้มันดงมันดีดก่อนนะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กันเนาะเนาะพี่น้องเนาะอ่ามานัดอ้ายเพิ่นมาเจาะน้ำเจาะในจังไดก็กราบขอบคุญขอบคุณเด้อทางเอ้ยใหญ่ใจดีผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจอุปถัมภ์อุ้มสู้เนาะพี่เนาะอ่าเพิ่นทำบุญทำทานเฮ็ดอ่าบุญปีใหม่เพิ่นซั่นว่าต้อนรับปีใหม่เอื้อยเพิ่นก็เจาะน้ำเจาะในเอาเนาะก็ขอให้เอื้อยธุรกิจการงานเฮ็ดหยังก็ตามแต่ขอให้ลุให้ล่วงให้ไหลให้ลื่นคือน้ำคือในนี่เด้อเอื้อยเด้อขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อ เอฟ ซี คือกันขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องสบายดี